เห็นเหมือนกันไหมคะ เลขอะไรเอ่ย อ่า ตาดีได้ ตาร้ายเสีย
เลข
เลขอะไรเอ่ยสามกับอะไร
เจ็ด
เจ็ดเหรอ ใช่เหรอ เจ็ดแน่ๆใช่ไหม
ใช่ ตกมัตเตอรี่ไม่ใช่ F เหรอ
F เหรอ
อ่าดูดิ
F มันก็เลขอะไร F ทำไม F ดำงั้น
ดูดิ F F ไง
ป้าว่า
มันคือเลขไหน
เจ็ดสามอ่ะ
เจ็ดสิบสาม
ใช่เจ็ดสิบสามอ้าวทำไมมันหักลงไปงั้น ทำไมมันหักลงไปงั้นน่ะ
กินสองก่อน
กินแล้วเหรอเน่าๆเนี่ย
โนกินอันนี้จึงกินอันนี้
ป้าอูกินเลขสาม
ไม่ไอ้ที่กินเล่นสาย
กล้วยมาเลขเจ็ดป้าอูมันเน่า ไหนมาเลขสามเน่าไหม เลขสามเน่าไหม
ดูก่อน ดูก่อน อยู่
เน่านิดหน่อยกินได้แต่ของป้าอูมัน ก็กินได้นะก็กัดตรงเดียวไง
ดูก่อนเกม เกมหมดก่อนว่าจะต้องปูรอรอเกมหมดก่อนดูก่อน
แกะยังไงให้มันขาดครึ่งเนี่ย แกะยังไงให้มันขาดครึ่ง
ดูมันมีไงมี
ทำไมวางอย่างนั้นน่ะ ตกแล้วอันไหนตกแล้วก็ไม่ต้องกิน